ตอนนี้น้องภูมินะครับก็จะหาซื้อรถไปเล่นกับพี่ๆเนาะ รถ Hot Wheels เอาคันไหนดีรถ Hot Wheels ก็มีหลายอันเลยเนาะมีหลายแบบเนี่ยแบบเป็นรถแข่งก็มีนะเนี่ยน้องภูมิเอารถอะไร
ตัวนี้
เอาสีส้มเหรอรถอันนี้รถอะไรแม่หญิงรถโฟล์กเหรอ
ไม่รู้ คันที่นี้อ่ะ
สีไหนชี้
สี
นี่เหรอ อ่ะลองดูครับโอ้คันนี้เท่อะเอาคันนี้เลย
ใช่
แม่หญิงจ่ายตังค์เลย99 บาทโอ้โห
มีปีกก็เนี่ย
มีปีกด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปแข่งที่สนามเลยเนาะตอนนี้นะครับเขากำลังแข่งอยู่กันที่สนาม Hot Wheels นี่เดี๋ยวเราจะไปแข่งกับเขานะครับเดี๋ยวมาดูว่ารถน้องภูมิเนี่ยจะแรงสู้เขาได้หรือเปล่า โอ้มันมีรถไดโนเสาร์ด้วยภูมิ เปลี่ยนนี่ได้ไหมครับเปลี่ยนทันไหม
เปลี่ยนทันค่ะ
เอาไหมเอารถไดโนเสาร์หรือคันไหนดีให้เลือกก่อน
อันนี้
เอาไหนเอาไดโนเสาร์ดีกว่าเดี๋ยวมาดูรถน้องภูมิก่อนเนาะเป็นไดโนเสาร์นะครับนี่เป็นไดโนเสาร์ Hot Wheels เดี๋ยวลองแกะมาเลยแม่หญิงน้องภูมิอยากลงสนามแย่แล้วรถน้องภูมิแกะออกมาแล้วครับ นี่ นู่นเขาแข่งกันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวน้องภูมิจะลงสนามด้วยนะครับ ไหนขอดูก่อนขอดูก่อน อ๋อ โหท่าทางจะแรงนะไป ลองไปแข่งเขาเรียกว่าแรงเปล่าไปเร็วภูมิเอาไปให้เขาเร็ว เอาน้องภูมิไปรอดูนี่
โอ้สวยจังเลย
โอ้ นี่ครับรถน้องภูมิเข้ารางแล้วกี่คันครับเนี่ย
ข้างละ
5 คันครับ เดี๋ยวไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับโอ้ เอารถไดโนเสาร์ยังไม่มาเลยครับ
ข้างไว้ข้างไว้ข้างไว้
เอาไปแล้วโอ้โหรถน้องภูมิไปที่หลังโอ้โห เอาใหม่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 เมื่อกี้มันติดเมื่อกี้เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยไดโนเสาร์โอ้ย โอ้ยไดโนเสาร์ถึงก่อนเลยอะไปเร็วไปใหม่ไปแล้วเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นี่น้องภูมินี่ถึงก่อนเลยนะครับภูมิมารอดูมารอดู มารอดูครับ
อะไรตรงนี้
มาแล้วครับไดโนเสาร์โอ้โหสูสีมากโอ้ย มัน มาดูครับรอบนี้ของใครครับ มาแล้วครับโอ้โห
รถคันนี้
เดี๋ยวเรามาดูรถแต่ละคันก่อนนี่โอ้แรงๆทั้งนั้น4 คันเอ้าไม่ถึง5 คันหรอครับ
อีกคันนะฮะเป็นไง
ไปเลยครับ ไปแล้วโอ้โห ไดโนเสาร์เกิดอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยว ทุกรอบเลยครับโอ้โห โอ้โห สงสัยอุปกรณ์มันเยอะจัดตอนนี้น้องภูมินั่งลุ้นนะครับมาแล้วครับโอ้โหไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ถึงก่อนครับรอบนี้โอ้โห โอ้โหไดโนเสาร์รอบนี้แรงเลยครับ